ดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ออนสิมาเฮ็ดป่นปลาทูใส่กับบักเขือเด้อจ้าพี่น้อง อันนี้จี่บักพริก หอมแดง ผักบัว อันนี้กะปิ้งแล้วแล้ว ปลาทูกะปิ้งแล้ว บักเขือกะปิ้งแล้วจ้า เดี๋ยวมาตำกันก่อนจ้า นี่ออนตำบักพริกแล้วจ้า สิเอาผักบัวใบกับอันนี้ลงจ้า หอมแดง ตำหอมแดงกับผักบัวบักเขือก่อนจ้า เดี๋ยวออนขอตำก่อนเด้อจ้าพี่น้อง นี่ก็ตำแหลกแล้วจ้า นี่มาใส่ปลาร้ากันจ้า ใส่ปลาร้านิดนึง แล้วก็น้ำปลา แล้วก็ใส่หอมจ้า หอมซอย ป่นปลาทูเฮาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง อันนี้ผักกับเฮาก็สิมีบักแข้ง บักถั่ว แล้วก็หอมป้อมแล้วจ้าพี่น้อง ผักบัว นี่เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ป่นปลาทูใส่บักเขือจ้า ป่นแห้ง บ้านออนเอิ้นป่นแห้งเด้อจ้าพี่น้อง ป่นโคก สำหรับคลิปนี้ออนก็สิขอลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เลยจ้าพี่น้องที่กดติดตามเป็นกำลังใจให้จ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า สำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย